ครับหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาอันสำคัญของเราแล้ว เวลาที่เรารอคอย ก็คือเวลากินนั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นไข่นะครับ ไข่เขาเรียกว่าอะไรไข่ฮัมอะไรสักอย่างนะถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นไข่ที่แม่ไก่ฟักมาประมาณ สองอาทิตย์ประมาณนี้ครับ แล้วมันไม่ได้เป็นตัวไก่ ข้างในมันไม่ได้เป็นลูกไก่นะครับ ก็มันจะออกมาเป็นไข่ลักษณะนี้ ข้างในอ่ะมันจะเนี่ยครับ มันจะเป็นเหมือนไข่ทรงเครื่องเลย แต่มันจะมีกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ ก็แซมก็ชอบกิน อืมมันจะมีกลิ่นหอม ผมมันโดยเฉพาะ ได้มาห้าลูก ชิมหน่อกันเลยครับ นะของเรา หน่อผัดหมู หอมครับ มันจะหอมกลิ่น น้ำมันหมู แล้วก็กระเทียม อืม ขออภัยครับเนี่ย มา มาลองน้ำพริกกันเลย ส่วนนี้หน่อนะครับแต่ส่วนที่แซมชอบที่สุดก็คือส่วนนี้เลยอืม เพราะว่ามันจะ นุ่มครับ ดึงดึงดึงแบบนี้เลยนี่ดูน้ำพริกถั่วเน่าเรา ครับคำโตๆเลย อืม หวานเจี๊ยบ อันนี้ก็เป็น <coughs> ผักพื้นบ้านนะครับ อันนี้เขาบอกว่าจะช่วยความดัน ช่วยอะไรหลายๆอย่าง อืมนี่ครับ แซมก็ขอฝากช่องแซมพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหากมีเมนูเด็ดๆให้แซมทำนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าแซมแซมทำได้ แซมจะพยายามทำให้ดูนะครับ วันนี้ก็ลาไปแล้วครับ ขอบคุณครับ